สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าขาวก็จะมาอัปเดตให้ดู ทุเรียนหลังจากที่น้ำลดแล้วนะคะ น้ำก็ ท่วมเข้ามาสอง สองรอบเลยค่ะ สองวันเลยค่ะ วันนี้ก็วันที่ วันที่สามแล้วนะคะ ก็คือวันที่สี่แล้วค่ะ น้ำลดค่ะ แต่จริงๆอ่ะ ก็คือเขาจะท่วมอยู่รอบนอกนะคะ น้ำอ่ะ ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นจอมปลวกเล็กๆขึ้นนะคะ แล้วก็ปลูกทุเรียนทีนี้ ก็จะเอาใบตองเนี่ยมาคลุม เพราะว่าฝนตกแรงมากเลย ก็จะชะน้ำตรงราก ค่ะ เอาใบตองมาคลุมไว้ค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูหลังจากที่น้ำลดแล้ว ก็คือน้ำไหลเข้ามา พอดีน้ำไหลเข้าบ้านด้วย ท่วมบ้านด้วย ค่ะ ตอนนี้เอาใบตองมาคลุมไว้ เพราะว่า ฝนตกแรงมากเลยค่ะ เอ ก็จะชะล้างตรงรากทุเรียน จนรากลอยไปหมดเลย มาดูต้นนี้ ค่ะ พอดีทำเป็น จอมปลวกเล็กๆไว้นะคะ น้ำก็เลยมารอบๆค่ะ ต้นนี้ก็จะสูงหน่อย เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้สามเดือนกว่า ต้นนี้ปลูกวันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกห้าค่ะ ต้นนี้ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกห้าก็ได้สามเดือนกว่าแล้วต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกค่ะ ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เหลืองค่ะ เพราะว่ามี มีสิ่งรบกวนเยอะค่ะ ทั้งแมลงกัดใบ ทั้ง มีไก่มาคุ้ยราก ตลอดเลย ต้นนี้ พอดีข้างๆบ้านเขาเลี้ยงไก่ ปล่อยไก่มาคุ้ยรากประจำเลยจน ตอนนี้ต้องเอาหญ้ามาคุม เอาใบตองมาคุมไว้ต้นนี้ ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ยังไม่ไม่พ้นน้ำนะคะ น้ำยัง น้ำยังอยู่รอบๆเต็มเลยค่ะ ต้นนี้ยอดด้วนค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะตอนนี้ รอบๆก็น้ำเต็มเลย ค่ะ น้ำขึ้นมา ต้นนี้ก็ยังวิกฤตอยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำยังรอบต้นอยู่เลย ค่ะ อันนี้อ่า แหน่แดงค่ะ เอาแหน่แดงมาปล่อย ในแอ่งน้ำค่ะ กระชายก็ พอมาเอาหญ้าให้ก็เริ่มเห็นต้นค่ะ จริงๆอะนะ เมื่อก่อนนี่หญ้ารกมากแถวนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูทางนี้ค่ะ น้ำก็ยังเต็มอยู่ทางนี้ ต้นนี้ก็จะสูงหน่อยค่ะ ต้นนี้ก็จะสูงหน่อย นี่ต้นนี้ก็น้ำยังรอบเต็มอยู่เลยค่ะ น้ำก็ยังรอบๆเต็มอยู่เลยค่ะ ต้นนี้ก็อาการหนักหน่อย <laughs> น้ำขังเลย น้ำขังรอบต้นเต็มเลย น้ำเต็มเลยค่ะ รอบต้นเลย ต้นนี้ ตอนนี้ปัญหาของทุเรียนเล็กเนี่ยคือ ก็คือแมลงมากัดยอดแมลงมากัดใบค่ะ เนี่ย ทุกต้นเลยตอนนี้ <coughs> มีแมลงมากัดยอด ตรงนี้น้ำก็ขังเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ ต้นนี้ยิ่งวิกฤตหนักเลยค่ะ อยู่ใน อยู่ท่ามกลางน้ำเลยต้นนี้ น้ำก็ยุบลงไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังรอบๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เรามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ ยังวิกฤตอยู่ค่ะ น้ำเต็มอยู่เลย รอบๆต้น ตอนนี้น้ำ อืม คือเมื่อคืนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ ค่ะ ต้นนี้นะอาการหนักเลย แมลงมากัดใบ แมลงมากัดใบเต็มเลยต้นนี้ ตอนแรกแตกใบอ่อนดีมากเลย เห็นไหม แมลงมากินใบอ่อนหมดเลยค่ะ มาดูต้นนี้ คือจริงๆที่ตรงนี้นะคะ อ่า ก็คือเป็นทุ่งนาค่ะ ทีนี้ก็ถม ถมก็แบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะ น้ำก็ยังขังอยู่ค่ะ รอบๆต้นน้ำยังขังอยู่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า พามาอัปเดต พามาดูต้นทุเรียนหลังจากที่น้ำลดแล้ว ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ แต่น้ำก็ยังขังอยู่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ